โอ้เน่าอันนี้
ไม่ต้องใส่แบบนี้มันเน่าแล้ว
ได้เวลาแล้ว
ล้าง
ถั่วงอก
ดูดิมันเยอะ
เอ้ยกระมังหยังอันเอาทิ้งติมันวะ
อืม
ป้า ก็ได้ไหม
โอ้เน่า
ก็ใส่เยอะเกิน
คือว่าเทใส่ในทีเดียวเลย
ได้ล้างค่อยๆทีเดียว นี่ไงเขาล้างบ่อยหากมันก็รูดเข้าใจไหม เออจากของมาอีก
เดี๋ยวนี้ทิ้ง โอ้ย
ก็มันเยอะเกินดูมันจะออกยังไงก่อน
มันทับกัน
นี่อันนี้ใหญ่
ไม่เห็นได้ไหมป้า
ครับ
ได้ไหมอ่ะ
อืม โอ้ย บัวไม่หนอน
อุ้ยสวยมาก
สวย สวยก็สวย
ดูนี่
ห้องน้ำพวกนี้มันใช้น้ำเยอะ น้ำอยู่
ใส่โลก
ข้างล่างมันสวย
งามอยู่งามอยู่ อุ้ยเดี๋ยวมันล้นแล้ว มาทำไปทีละระดับก่อนนะเพิ่ง เป็นยังไงเหลือเยอะไหม สวยๆให้มาตัก
บ่เทใส่นี่ทีเดียวเลย
ไม่ เนี่ยก็ถักไปถักไปให้ใบดำมันออกความมันถอยลง ยุมนั่นติมันเน่าติ
อืม ต้นใหญ่อยู่เลยนี่เอ้า
สวยอยู่ ค่อยๆนี่ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ถูกสูตรเนาะ อันนี้ด้วยล้างแล้ว
จะได้กินกี่โมง
ก็ไปล้างกินเองเลยนะ หักหมด หักเบิดนี่มันบ่
อุ้ยเท่ากันนั่นอันยอดดำมันออกน้ำแม่เนาะ เพราะแม่ว่าสิยุมมันเลยเด้ หนูถอยลูกแม่ไทยกล้องอยู่ ล้างบ่อยลากมันก็ออกเด้จากบ่ ถั่วงอกค่ะธุรกิจถั่วงอก เอาไปกินก่อนเลยได้หนูไป ธุรกิจถั่วงอกมาแล้ว
หักหมด มันหักมันแม่
ใส่หลายก็หากันละน้ำก็บ่ไหลแห้ง อึบ
กินขนมจีน
เอาไปกินก่อนไป ธุรกิจถั่วงอก หากยาวพี่น้องเอ้ย อันนี้เท้ายังที่ออก เท้าขางมันออกน้ำมันแปดว่าสี่หลาย ถั่วงอกปลอดสารพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติขนาดเลย ธรรมชาติมากมายเลยเพื่อนๆ นี่ค่ะจ้ะ น้ำเนี่ยมันขึ้นเน่าหลายเลย ทำให้เราเสียนะเนี่ย
บาดมาหักหน่อย
มันเป็นอย่างดอก แต่มัน ขายบ่ได้เท่านั้น
นี่อีกอันหนึ่งเนี่ย
เราทดสอบทดสอบเนาะทำลองผิดลองถูกดีกว่าเราไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
เนี่ย เน่า
ทำไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ลองดูเนาะลองดูรอบแรกก็จะประมาณนี้นะคะ เนาะ เหลือเต็มถังเลยหนูจะไปหน้ากล้องก่อน เหลือเต็มถังเลยค่ะ
โอ้เพียเม็ดมันอยู่ใต้รางเดียว
ก็นั่นเนี่ย
มันคือบ่ลอยน้ำวะ
แสดงว่ามันบ่ขึ้นแล้วนะหมูบ่ร้อยนะ แสดงว่ามันบ่ขึ้นน้ำ
ขึ้นหมดแล้ว มันงอกหมดแล้ว
ธุรกิจ
โอ้เพียข้างล่างดิเม็ดมัน
ภารกิจถั่วงอก
ธุรกิจถั่วงอก ไปซื้อถุงมาโหลดเด้อเรียนไปซื้อจากข้าว
แม่
ถุงกับหนังยางมา
นี่อีกอันนี้เป็นเมล็ดแบบนี้สีน้ำตาลอีกอันนึงลอยอีกอันนึงไม่ลอย
อันนี้ไปแจกไปแถมเขาก่อนเนาะ เราทำรอบแรกเราก็ไปให้เขาใช้ฟรีก่อน
โอ้เน่าเบิด
มันหลายเนาะค่ะเนาะ รอบแรกแจกเป็นโปรโมชั่นแจกไปก่อน
เดี๋ยวเบิ่ง นี่ต้นยาวๆที่มันเน่าหัก
ลองผิดลองถูกลองดีกว่าเราไม่ลองอะไรเนาะ เห็นว่าเพื่อนๆ
อ้าวมันโผล่มา
อืม
ตัวเล็กก็อยากโชว์
นี่นะก็ที่ว่าเน่าอ่ะ
เนี่ยพี่
งามเตี๋ย เออ เฮ้ยเป็นสั้นเป็นสั้น
หนึ่งสองสามสามสั้น
เออ เอออย่างสวยเลย
อันนี้ข้างล่างสะอาดหมดเลย แต่มีเมล็ดตรงเนี้ยสีน้ำตาลอยู่
สามสั้น
ตักข้าวนี่ออกนะอัน หนูไปเอาตะแกรงไอ้กระจาด ขนมจีนน่ะมาใส่ลูกมาข้าวอันนี้ออก
อยู่ไหนอะแม่
อยู่ในบ้านมีไหมถามพี่เขาดูมีไหมกระจาดว่างอะ
จานนะแม่
จุดนี้นะ
แม่
ตะกร้ากระจาดขนมจีนอะ ปลอดสารคักๆแน่ๆเด้พี่น้องเลยเห็ด
เป็นจังได
ถั่วงอกธุรกิจถั่วงอก
โอ้เฮ็ดช่องฮอตช่องออกเอง
ว่าถั่วงอกอย่างมันอยากเฮ็ด
ฝีมือ
เฮ็ดบ่ทันถือสูตรดอกเขาบ่มีแนวห้อง งามเลย
หักหลายโพด
หักหลายหักหลาย
โมแมนจุดนี้
เขาไม่บอกนะแม่
ก่อน
สีน้ำตาลใช่ไหม
สีอะไรก็เอามา
เนี่ยอากาศอ่ะ
ตักอย่างนี้ออกสวยๆ
อันนี้เปล่าอันเนี้ย
โอ้ยปวดท้องออกมาแล้วลูก
เอ้า
กระจาดขนมจีนหนูไม่รู้จักหรอ
ไม่รู้จัก
โอ้ย
โอ้
มันเป็นยังไงอ่ะ ใช่ใช่
บาสเป็นชั้นเลย
ส
เออ โอ้โซ่นี่โซ่โซ่อย่างสั้นอย่างสวย บ่มีบ่ได้เฮ็ดเป็นสางเป็นคอนโดมันเนาะค่ะเนาะมานี่แม่โซ่นี่ สวย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เป็นสั้นเป็นสั้นเลยเนาะเพราะว่าไม่ได้ลองเนาะไม่ได้ลองเลย มันไม่ได้ลอง บ่ได้หาแนวลอง อย่าใส่หลายไว้นะมันออกว่าได้ด้วยเดี๋ยว อันนี้มันออกว่าได้ เม็ดมันออกไม่ได้
อันนี้เปล่า อ่ะอันนี้เปล่า
อะไรลูก ไม่ต้องเอามาแล้วลูกอันนั้นกระจาดนั่นเนี่ยไม่เป็นไรหรอก ก็ที่ใส่ขนมจีนอันเล็กๆอะหนูไม่ถามพี่เขาดูล่ะ ล่างถั่วงอกค่ะล่างถั่วงอก วิดออกน้ำ กินเขาไปหน่อย กินเขาที่ จนขึ้นรากแก้ว <laughs> ผลิตถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกเพื่อนๆ เห็ดถั่วงอก ขอบคุณทุกการรับชมเด้อ เอา ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ กำลังเริ่มหัดทำเนาะค่ะเนาะ ลองผิดลองถูกดีกว่าเราไม่ลอง ถั่วงอกค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะ